กังวลใจอะไรอาจารย์พูดเสมอว่าเวลาอาจารย์ผิดให้ชี้แจงแก่อาจารย์แจ้งแก่อาจารย์อาจารย์จะแก้ไขให้ คือปัญหาตอนนี้คืออาจารย์เนี่ยกำลังดังเป็นกระแสของสังคมจริงๆแล้วพวกทุกหน่วยงานเนี่ยควรแก่การใช้ประโยชน์แก่อาจารย์ ทนายกองทัพธรรมเนี่ย มีเจตนาในการปกปักรักษาคุ้มครองพิทักษ์พระศาสนา อาจารย์มีเจตจำนงเจตนาในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระศาสนาจริงๆเราควรจะร่วมมือกันนะอาจารย์ผิดเรื่องไหนบอกอาจารย์ให้อาจารย์แก้ไขเอ้ยอาจารย์พูดนี้ให้ถูกต้องนะมันจะได้ไปในทางแนวเดียวกันบอกอาจารย์เลยอาจารย์จะแก้ไขให้ไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องอำนาจกฎหมายมายุ่งเกี่ยวกันในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายบ้านเมืองหรือมานั่งฟ้องร้องกันมันเสียเวลาเสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนาเสียเวลาต่อคนที่พยายามเข้ามาจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมกับกลายเป็นมานั่งฟังคนทะเลาะกันมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอันเนี้ยมันไม่ใช่การรักษาพระศาสนาอันเนี้ยมันเป็นการจะทำลายพระศาสนาแล้วเพราะฉะนั้นอยากจะช่วยกันเนี่ยร่วมมือกันดีกว่าไหมมานั่งคุยกันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์พร้อมจะปรับเสมอนะให้อาจารย์ปรับก่อนไหมให้โอกาสอาจารย์ในการแก้ไขก่อนไหมก่อนที่จะเริ่มต้นในการมาฟ้องร้องกล่าวโทษกันแบบนี้
ที่เขาถึงมีการคัดคำพูดของอาจารย์ในการในเทปเนี่ยว่าเป็นการหมิ่นเถรสมาคมไปกล่าวถึงพระที่พระดังๆพระเจ้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ มองว่าเป็นการแบบจับผิดกันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ <laughs> มันก็คือท่านสามารถทำได้จะจับผิดจับถูกอะไรก็จับได้หมดเพราะทุกคนมันมีสิทธิ์ในการดูเพราะว่าคลิปกระแสมันไปไวรัลแต่อาจารย์ไม่อยากให้ท่านพูดจับจ้วงไปถึงสมเด็จพระสังฆราชอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาไปว่าท่านเลยท่านไม่อยู่ในฐานะที่ควรแก่เอามาพูดหรือเอาอาจารย์เนี่ยดึงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบเนี้ยลำพังเพจที่ไม่ดีเนี่ยมันเอาอาจารย์ตัดคลิปไปใส่ร้ายป้ายสีถึงสถาบันเนี่ยอันนี้ก็หนักพออยู่แล้วซึ่งอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอันนี้ยังจะเอาเรื่องสมเด็จพระสังฆราชมาดึงให้อาจารย์เนี่ยไปเกี่ยวข้องว่าอาจารย์ดูถูกเหยียดหยามสมเด็จท่านอีกซึ่งอาจารย์เนี่ยมีความเคารพต่อท่านมากอย่างที่อาจารย์พูดในรายการไปแล้วว่าวันปีใหม่ที่ผ่านมาสวดมนต์ข้ามปีอาจารย์มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงอาจารย์มีรูป พระรูปของสมเด็จพระสังฆราชขออัญเชิญไฟพระฤกษ์ท่านมาจุดในงานเพื่อเป็นมงคลกับคนที่มาสวดมนต์ตั้ง สี่พัน คนก็ยังถวายเป็นพระราชกุศลกับทั้งสองพระองค์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ทำทุกอย่างด้วยความจงรักภักดีแล้วก็ด้วยความเคารพนอบน้อมต่อสมเด็จพระสังฆราชจะมาบอกให้อาจารย์เนี่ยมีความหมิ่นเหม่อาจารย์อาจจะพูดถึงหลักบริหารคือคณะเถรสมหาเถรสมาคมอาจารย์พูดเรื่องบริหารแต่อาจารย์ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่มีกรณีนี้ไม่มีประเด็นนี้แน่นอนอืม
สิ่งสิ่งที่ทางทนายเองเขากำลังจะบอกว่าบางอย่างในการแสดงความคิดเห็นในการโต้ตอบที่อาจจะไประบุถึง การหมิ่นเหม่หรือการกล่าววิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจารย์มองไงว่าจริงๆแล้วศาสนาเนี่ยสามารถที่จะประชาชนเนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหม
ก็นั่นน่ะสิอาจารย์ก็ตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันว่าแล้วสรุปว่าประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้บ้างคือถ้าพูดตรงไปตรงมาไม่ได้อีกหน่อยคนอ้อมอ้อมแม่แม่แล้วศาสนาจะอยู่ยังไง ในเมื่อในสมัยพุทธกาลเนี่ยใครผิดเขาตำหนิกันเลยว่าผิดใครถูกตำหนิเลยว่าถูกแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยยังตำหนิสาวกของพระองค์ว่าเป็นโมฆะบุรุษยังตำหนิกันสาวกด้วยกันก็ยังตำหนิกันตำหนิกันเสร็จแล้วตำหนิไม่ได้ไปฟ้องพระพุทธเจ้าไปบอกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะไปพูดตำหนิเองคำถามคือตำหนิอาจารย์หรือยังยังแต่นี่เล่นร้องทุกข์กล่าวโทษกันเลยอาจารย์ถึงบอกว่าคนที่ปั่นจริงๆเนี่ยคืออีพวกเพจที่มันใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์มีเพจดังๆอยู่สองเพจนี่แหละอีเสือมีเดียออนไลน์กับอีเหยื่อ วี สอง อะไรเนี่ยที่มันพยายามพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ตลอดเวลาแล้วแต่ละคนก็ไปฟังอีเพจเนี้ยแล้วสุดท้ายแล้วไอ้เพจเนี้ยมันหาหลักฐานอะไรกับอาจารย์ไม่ได้มันก็อ้อมมาแม่เงียบไปเรื่องอื่นไปตัดคลิปอันนู้นอันนี้มาลงใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ด้วยคำไม่จริงแล้วคนก็ไปฟังสุดท้ายก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกิดกระแสสังคมตีกลับกันมามากมายสุดท้ายมันมากลับมาหาที่อาจารย์ว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่ได้พูดจริงแต่อาจารย์ไม่ได้พูดจริงคลิปที่ตัดควรไปดูให้มันเต็มก่อนว่าบริบทเหตุปนาเจตนาที่อาจารย์พูดอาจารย์กำลังพูดถึงอะไรอาจารย์ถึงบอกว่าสังคมไทยเราในปัจจุบันนะควรเปลี่ยนวิธีการใหม่นะ มันควรจะต้องกลับไปจุดเริ่มต้นว่าจุดเริ่มต้นในการปั่นกระแสเรื่องนี้ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เนี่ยมันเกิดจากอีสองเพจนี้ไม่ใช่เหรอในเมื่อมันเกิดจากสองเพจนี้ประชาชนทุกคนควรจับตามองไอ้สองเพจนี้ว่าเจตจำนงเจตนามันคือเพื่ออะไรตอนแรกเนี่ยขุดอาจารย์แค่เรื่องเงินบริจาคว่าอาจารย์เนี่ยฉ้อโกงไปไปมามันไปขุดเรื่องล้มละลายไปไปมามันไปขุดเรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายทำอะไรไม่ได้มันก็บอกว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นอาจารย์เป็นอย่างนี้เริ่มตัดคลิปใส่ร้ายป้ายสีกับสิ่งที่อาจารย์เคยทำมาก่อนหน้านี้สุดท้ายก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมจุดเริ่มต้นมันเกิดจากไอ้สองเพจนี้โดยตรงคำถามคืออาจารย์ทุจริตอะไรไม่ได้ทุจริตอาจารย์ฉ้อโกงทรัพย์ใครไม่ได้ฉ้อโกงทรัพย์ใครตรวจสอบได้ทุกอย่างทุกประการชี้แจงในเพจ Facebook คนตื่นธรรมอยู่ตลอดเวลาดึง statement ออกมาโชว์หมดสุดท้ายเวลาอาจารย์เปิดเผยแล้วบริสุทธิ์ไม่เห็นมีใครขอโทษอาจารย์สักคนแต่เราก็ยังไปเชื่อไอ้เพจสองเพจเนี่ยอยู่ต่อว่าเออไม่ประเด็นนี้กระแสนี้จนนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในปัจจุบัน
เมื่อทางอาจารย์ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ทางทนายพูดนะคะเราจะมีการฟ้องกลับหรือว่าไงกลับหรือจะมีการเจรจาพูดคุยกันก่อนไหม
ไม่ฟ้องอะไรทั้งนั้นอาจารย์ตั้งเจตนารมณ์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอาจารย์จะบอกว่าเราจะปกปักรักษาพิทักษ์พระศาสนาเราต้องใช้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าในการปกปักรักษาพิทักษ์พระศาสนาไม่ใช่เอาหลักกูต้องเอาหลักเกณฑ์หลักการของพระศาสดา ดังนั้นตอนนี้เรากำลังใช้หลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการของพระพุทธเจ้ากันอยู่หรือเปล่าในการจัดการปัญหานี้หรือเราใช้หลักกูของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งในการจัดการปัญหาใช้ราคะโทสะโมหะของตัวเองในการเคลียร์ปัญหานี้หรือเปล่าอาจารย์เลยอยากบอกว่าอาจารย์พูดเสมอมาเคลียร์กันหน่อยมาคุยกันหน่อยใครก็ได้จะคุยในที่ลับคุยในที่แจ้งคุยได้หมดแต่ขอให้คุยเพื่อจะได้เคลียร์ประเด็นสำคัญสำคัญกันว่าเราจะช่วยกันปกปักรักษาศาสนาคุ้มครองพระศาสนายังไงต่อไปช่วยกันจรรโลงพระศาสนายังไงต่อไปได้อาจารย์ไม่ได้มีเจตจำนงในการทำลายศาสนาอาจารย์มีเจตจำนงในการรักษาพระสัทธรรมอะไรที่อาจารย์สอนผิดอย่างที่มหาผุดมีพูดอาจารย์ก็มีการแก้ไขไปแล้วและมีการขอโทษไปแล้วว่าอาจารย์พูดผิดออกรายการอาจารย์ก็พูดว่าอาจารย์พูดผิดเรื่องนี้ประเด็นนี้ แต่ทำไมยังเอาเรื่องเดิมๆมาพูดอยู่ก็ผิดแล้วอ่ะผิดแล้ววิธีการทำยังไงก็แก้ไขสำรวมระวังทำคืนต่อธรรมแค่นั้นเองหลักการพระพุทธเจ้าก็เป็นแบบนี้เมื่อเราสามารถทำคืนต่อธรรมสำรวมระวังไม่กลับไปทำอีกนี่เรียกสัตบุรุษในสิ่งที่อาจารย์ทำอาจารย์กำลังทำตามหลักคำสอนเมื่อรู้ว่าผิดอาจารย์ไม่ใช่คนดื้อด้านอาจารย์เป็นคนที่พร้อมจะเปลี่ยนเสมอเมื่อรู้ว่าผิดตรวจสอบแล้วผิดจริงอาจารย์แก้ไขเลยแต่อะไรถูกต้องเราก็ทำต่อไปดังนั้นเวลาจะผิดชี้ให้ได้ว่าผิดเรื่องอะไรเมื่อชี้ได้แล้วแล้วมันเป็นจริงตามนั้นอาจารย์จะแก้ไขให้แต่คำถามคือชี้แก่อาจารย์หรือยังยังจู่ๆเดินมาสู่กระบวนการทางกฎหมายแบบนี้ได้ยังไงในเมื่ออาจารย์ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่ประการเดียว
อาจารย์คะแล้วพอตอนที่ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเรามีการไปติดต่อตัวกลางว่าจะเข้าไปขอโทษทนายอันนี้เรื่องจริงเท็จเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ไม่ได้ติดต่อไปขอโทษก็อย่างที่อาจารย์พูดอยู่ในรายการก่อนหน้าที่จะติดต่อไปอาจารย์ไปออกรายการหนึ่งมาแล้วแล้วอาจารย์ก็พูดกันในโต๊ะรายการนั้นแล้วว่าถ้าเป็นไปได้อาจารย์อยากจะคุยกับเขาเพื่อเคลียร์เพราะอาจารย์รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความเห็นผิดหลายเรื่องหลายประการยังมีความเห็นผิดกับอาจารย์นะเขาเข้าใจอาจารย์ผิดนะพูดได้ง่ายพอเวลาจะรู้สึกว่าเขาเข้าใจผิดไม่ได้เลยเว้ยเขาจะคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเขาจะคิดว่าเราฉ้อโกงเงินบริจาคหรือเปล่างั้นเดี๋ยวไปชี้แจงแก่เขาดีกว่าให้เขาสบายใจขึ้นในเรื่องของอาจของธรรมก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ได้มีเจตจำนงในการเข้าไปขอโทษไม่มีอาจารย์แค่ต้องการเคลียร์เผื่อเขาเข้าใจผิดจะได้เข้าใจกันให้ถูกต้องจะได้ไม่เกิดปัญหาประเด็นสังคมแต่สุดท้ายอาจารย์ขอว่าอยากคุยไม่คุยเมื่อไม่คุยแล้วมันจะรักษาพระศาสนากันยังไงล่ะทีเนี้ยไม่มีการคิดจะตำหนิติติงการตามธรรมไม่มีความเป็นความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะสามารถเออติกับอาจารย์สิอาจารย์เป็นผู้น้อยใช่ไหมติแก่อาจารย์หน่อยสอนแก่อาจารย์หน่อยบอกแก่อาจารย์หน่อยทำไมไม่เห็นบอกสอนเลยเดินมาสู่การร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองปราบซึ่งจะก็งงว่ามันเดินมาสู่จุดนี้ยังไงก็ยังมีความงงอยู่ทั้งๆที่อาจารย์ยังไม่เคยที่จะคุยกับเขาสักครั้งไม่เคยรู้จักเขาสักครั้งจนเรื่องบานปลายมาอาจารย์ก็ยังไม่เคยพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่เห็นว่าไปเจอทัวร์ลงอะไรกันมาแล้วก็มาเกิดมาเดือดดาลมาลงที่เราแทนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยงงว่าทัวร์ก็ส่วนทัวร์คนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ส่วน เอฟ ซี มันไม่เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์ไม่ได้เป็นคนทำจะมาลงอาจารย์แบบนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยดังนั้นขอให้มีโอกาสถ้ามีโอกาสมาคุยกันหน่อยเถอะเวทีไหนก็ได้ใครจะเป็นคนกลางเอามามานั่งคุยกันอะไรผิดอาจารย์ยอมรับอะไรถูกให้อาจารย์ทำต่อไปแล้วใช้โอกาสเนี่ยในการที่อาจารย์มีชื่อเสียงโด่งดังในการช่วยกันจรรโลงพระศาสนาสอนธรรมะพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องเคลียร์ความเห็นผิดล้างบางความเห็นผิดในโลกนี้ให้หมดควรแก่การช่วยเหลือกันไหมนี่แหละเรียกว่าการพิทักษ์รักษาพระสัทธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาจะเสื่อมเพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เนี่ยไม่มีพระภิกษุหรือผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพยัญชนะในการช่วยกันขวนขวายบอกสอนธรรมะของพระองค์ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักคำสอนเนี่ยให้มันเผยแผ่ไปในแผ่นดินแต่คำถามคือตอนนี้มีคนที่กำลังทำแบบนี้คืออาจารย์แล้วมันกระจายไปทั้งแผ่นดินถ้าเราเห็นว่ามันผิดรีบบอกอาจารย์อาจารย์จะได้ชี้แจงสิ่งที่ถูกต้องไปทั่วแผ่นดินใช้อาจารย์ได้ไหมอาจารย์เนี่ยมีกระบอกเสียงเต็มไปหมดคนติดตามเยอะไปหมดถ้าหยิบอาจารย์ไปฉวยโอกาสในการใช้ครั้งนี้แล้วให้อาจารย์พูดตามธรรมสมควรแก่ธรรมให้อาจารย์สอนธรรมะที่ถูกต้องคอยบอกอาจารย์อาจารย์เรื่องนี้ผิดเปลี่ยนใหม่นะอาจารย์พร้อมแก้อาจารย์เรื่องนี้ยังไม่ถูกต้องแก้ใหม่อาจารย์พร้อมแก้ ทำไมไม่ทำกันแบบนี้มันจะได้จบเรื่องจบราวไปอาจารย์อันนี้พูดแรงไปนะลดลงหน่อยได้ไหมอาจารย์อันนี้กำลังก้าวล่วงนะกำลังก้าวร้าวนะลดลงหน่อยได้ไหมโอเคอันนี้อาจารย์จะรีบทำให้แล้วไม่ต้องกังวลอะไรที่อาจารย์ผิดอาจารย์จะเข้าไปกราบขอโทษอย่างเรื่องมหาเถรสมาคม คำพูดเหล่านั้นถ้าดูรุนแรงก้าวร้าวต่อมหาเถรสมาคมอาจารย์มีความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์อาจารย์มีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าดังนั้นอาจารย์จะเข้าไปกราบท่านแน่นอนอาจารย์จะเข้าไปกราบพระภิกษุที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ทุกๆรูปที่อาจารย์ทำเกินกว่าเหตุที่อาจารย์พูดจาอาจจะดูรุนแรงเกินกว่าเหตุจากการที่เจตนาดีของอาจารย์มันอาจจะเกิดความเดือดดาลในขณะที่กำลังพูดไปตามเหตุตามปัจจัยในขณะนั้นอาจารย์พร้อมเข้าไปขอขมาลาโทษพร้อมเข้าไปขอโทษเสมอซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะคิดว่าจะต้องเข้าไปอย่างเงี้ยอืม
แล้วเรื่องของการการทำคอนเทนต์หลังจากนี้จะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะไปขอความปรึกษาจากสมาคมไหมหรือจากเขาเองเขาก็ดูการจะบอกว่าเขามีความรู้ตรงนี้เยอะอาจารย์เขาบอกอาจารย์จบแค่ปตรีเองเรียนทำตรีนักทำตรีเอง
ทำดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับจะต้องไปขอคำปรึกษาอะไรจากเขาด้วยไหม
การขอคำปรึกษาอาจารย์คิดว่าคงไม่ได้ไปจะเป็นจะไปสอขอคำปรึกษาที่ทนายเพราะทนายน่าจะเก่งเรื่องกฎหมายมากกว่าแต่การขอคำปรึกษาอาจารย์จะขอปรึกษาจากมหาเถรสมาคมก็ได้ปรึกษาจากคณะสงฆ์ก็ได้มหาจุฬามหามงกุฎพร้อม support อาจารย์อาจารย์ติดต่อพระผู้ใหญ่เถระจบปริญญาเก้ามีหลายคนอาจารย์สามารถปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญอย่างวันนี้อาจารย์ก็ไปกราบพระอาจารย์มหาวัฒนามาพระอาจารย์มหาวัฒนาเนี่ยก็ให้หนังสืออาจารย์มาแล้วก็พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาอาจารย์ปรึกษาพระมหาสมบูรณ์พระมหาสมบูรณ์ก็พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้อาจารย์อาจารย์มีที่ปรึกษามากมายในเรื่องของธรรมะแต่บางทีเนี่ยเราคุยกันน้อยท่านก็พยายามติติงอาจารย์อยู่แต่คลิปที่มันขุดกันมาตอนเนี้ยที่เป็นเรื่องเป็นคดีเนี่ยที่เป็นมาฟ้องร้องกันมันเป็นคลิปเก่าแล้วในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็แทบจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วอาจารย์จะพยายามแตะถึงใครไม่เอ่ยชื่อใครไม่เอ่ยสถาบันไม่เอ่ยคำพูดพระภิกษุสงฆ์หรือคณะนั้นคณะนี้อาจารย์จะไม่พยายามพูดเพราะอาจารย์ก็สำรวมพระท่านก็เตือนมาแล้วแต่คำถามให้โอกาสอาจารย์ในการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยังล่ะยังไม่เปิดโอกาสคลิปพวกนี้ไปย้อนดูเลยมันหลายเดือนผ่านมาแล้วมันตั้งนานผ่านมาแล้วก่อนหน้าที่พระภิกษุจะเข้ามาติอาจารย์ก่อนหน้าพระมหาสมบูรณ์จะมาก่อนหน้าพระอาจารย์มหาวัฒนาจะมาแต่หลังจากท่านตำหนิติติงอาจารย์อาจารย์ก็ลดดีกรีพวกนี้ในการพูดถึงบุคคลอื่นเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆหรือไม่พูดถึงเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นได้ให้โอกาสอาจารย์ได้แก้ไขตัวแล้วแล้วบ้างหรือยังคนเราควรให้โอกาสแก่คนอื่นโดยเฉพาะเราพูดว่าเราจะปกปักรักษาพิทักษ์ธรรมควรแก่การให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงคนพระศาสดายังมีความเมตตาต่อสัตว์โลกองคุลิมานฆ่าคนตายตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนพระองค์ยังขวนขวายในการเดินทางไปหาองคุลิมานเพื่อไม่ให้ทำกรรมครั้งสุดท้ายสำเร็จคืออนันตริยกรรมโปรดเมตตาต่อองคุลิมานในครั้งนั้นให้โอกาสต่อองคุลิมานในการบวชบรรพชาอุปสมบทเข้ามาในศาสนาจนบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนบวชด้วยซ้ำไปทำไมเราไม่อาศัยความเมตตาแบบเดียวกับพระศาสดาในการช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนหลักธรรมะพระพุทธเจ้าให้มันแผ่ไพศาลไปทั่วโลกอืม
ในในเมื่อว่ามีเจตนาที่เหมือนกันนะครับ มองว่าเขาอาจจะใจแคบเกินไปไหมถึงจะต้องมาจับผิดกันขนาดนี้เลย
เรื่องใจแคบไม่ใจแคบอาจารย์คงตัดสินให้ไม่ได้ให้สังคมดูกันเอาเองแต่อาจารย์อ่ะอยากพยายามจะขวนขวายให้ เปิดโอกาสอ่ะให้อาจารย์เนี่ยได้อธิบายชี้แจงบ้างอาจารย์มีเจตนาแค่นี้อาจารย์อยากจะให้แบบให้มันทำงานพระศาสนาตอนนี้อาจารย์เสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามากเลย วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยนักข่าวมารออาจารย์ทุกวันไม่มีวันไหนที่อาจารย์ไม่สัมภาษณ์ข่าวลำพังอาจารย์สอนธรรมะวันละสามงานสี่งานเนี่ยอาจารย์ก็เหนื่อยมากพอแล้วยังต้องมานั่งตอบคำถามกับเรื่องที่ไม่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงไหนเลยแล้วก็ยังไม่เห็นความผิดอะไรของตัวเองสักอย่างเลยอย่างเงี้ยโอเคท่านอาจจะมองว่าเป็นความผิด ก็อย่างที่บอกไปไม่รู้จะบอกยังไงบอกอาจารย์อาจารย์จะแก้ให้แต่คำถามคือทำไมไม่บอกล่ะแค่นั้นเองอืม
เสียกำลังใจไหมครับกับเจตนาที่ดีของเรา
ไม่เสียกำลังใจแต่มันเสียเวลามันเสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามันทำให้อาจารย์เนี่ยเหมือนตัดกำลังอาจารย์คือกำลังไม่ใช่กำลังใจแต่ตัดกำลังกายอาจารย์ลงเริ่มที่อาจารย์เนี่ยพักผ่อนน้อยอยู่แล้วเพราะอาจารย์ตื่นเช้ามืดออกจากบ้านทุกวันกลับบ้านก็บ้านค่ำมืดทุกวันเพราะต้องออกไปบรรยายธรรมมันทำให้อาจารย์เนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันเหนื่อยล้าขึ้นอ่ะเดิมทีก็ผอมอยู่เลยจะผอมลงไปอีกเนี่ยประเด็นเนี่ยกินข้าววันละมื้อเดียวเนี่ยมันแทบจะบำรุงอะไรไม่ไหวไม่ทันไม่ไม่ทันไม่ไหวแล้วเพราะมันเจอแต่อะไรไม่รู้ประดังพรั่งพรูเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นขอละคนพุทธเรา การที่เรากล่าวอ้างว่าตัวเราเองเป็นคนพุทธเราทำตามหลักคำสอนคำว่าพุทธศาสนาแล้วหรือยังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรมนั่นคือชื่อของพระศาสดาคือพุทโธเราควรมีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกไม่ใช่เหรอควรมีความเมตตาสงสารต่อคนที่ยังมีความเข้าใจผิดอยู่บ้าง ควรมีความเมตตาสงสารต่อผู้ที่สอนธรรมะที่กำลังทำประโยชน์เกิดขึ้นต่อพระศาสนาอย่าไปฟังคำยุยงยุแยงตะแคงรั่วจากไอ้กลุ่มคนที่ต้องการจะปั่นทำลายบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะเขาเสียประโยชน์ยายสองเพจเนี่ยมันเสียประโยชน์แน่ๆมันอาจจะไปรับวานจ้างใครไม่รู้แต่มันเสียผลประโยชน์แน่ๆมันจึงพยายามปั่นทุกอย่างเพื่อล้มล้างอาจารย์ถ้าอาจารย์ทำทุกอย่างด้วยเจตนาชั่วเจตนาเลวเจตนาหยาบช้าทำทุกอย่างเพราะอาจารย์มีเจตนาในการฉ้อโกงลักทรัพย์ขโมยเงินคนอื่นมาใช้ อาจารย์สมควรแก่การโดนลงโทษแต่อาจารย์ทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเปิดเผยทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยากให้เห็นประโยชน์ว่าอาจารย์กำลังทำประโยชน์อยู่จริงๆอะไรที่อาจารย์ยังไม่ถูกต้องช่วยกันตักเตือนแก้ไขอาจารย์แล้วอาจารย์จะยอมทำคืนต่อทำให้ไม่ยากเลยขอละมาคุยกันหน่อยเถอะอืม
อาจารย์คะแล้วเรื่องของการเป็นบุคคลล้มละลายเงี้ยเราจะมีการชี้แจงไงไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ
ชี้แจงไปแล้วเยอะมากเรื่องการล้มละลายอาจารย์ก็ชี้แจงไปทุกอย่างทุกช่องก็เปิดเผยหมดแล้วว่าอาจารย์ทำทุกอย่างถูกต้องตามเจ้าหน้าที่จปทเนี่ยแนะนำทุกอย่างคือกรมพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยแนะนำทุกอย่างอาจารย์บอกหมดบอกหมดแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้หนี้ใช้สินไปตามเหตุตามปัจจัยตามกาลวาระวาระเวลาแล้วจปทเนี่ยเขาก็เซ็นอนุมัติแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้ชำระหนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีผิดอะไรเลยดังนั้นในเหตุปัจจัยตัวเนี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตามเหตุตามปัจจัยนิดนึงว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่เนี่ยอาจารย์ทำถูกต้องทุกอย่างตามหลักกฎหมายไม่ได้มีอะไรที่อาจารย์หลบหลบซ่อนๆทุกอย่างจปทรับรองและอาจารย์ก็ใช้หนี้ใช้สินในกรณีของพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเหลือตอนนี้แค่กระบวนการของการทำไปตามกฎหมายอ่ะเขาเรียกว่าทำไปตาม เรียกเจ้าทรัพย์มารับเงินน่ะเพราะอาจารย์ชำระหนี้จบหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วแค่นั้นเลยอืม
หมายความว่าหลังจากเนี้ยจะยังกล้าแตะมหาเถรสมาคมอีกไหมคะ
มันไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปแตะท่านแต่อาจารย์แสดงความเห็นโดยชอบธรรมตามหลักเกณฑ์หลักการของสังคมคำถามคือเราวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่ได้เหรอในทางที่ถูกต้องเราเห็นว่าอันนี้ไม่ถูกเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ถูกเราเห็นว่าอันนี้ผิดเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ไม่ผิดไม่ใช่จะเอากฎหมายมาปิดปากคนเพียงอย่างเดียวแล้วอีกหน่อยประชาชนที่ไหนจะกล้าพูดถึงแล้วถ้าไม่พูดถึงเลยไม่ตำหนิติติงเลยอาจารย์ถามว่าใครจะเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วพระมีทำไม่ดีเยอะจริงไหมจริงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่เวียนเทียอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากขายเครื่องรางของขลังลงน้ำหน้าทองมันเต็มไปหมดทั้งประเทศแล้วจะไม่ให้พูดเรื่องนี้เลยเหรอถ้าไม่พูดมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเมื่อไหร่ความเห็นผิดเหล่านี้ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วความเห็นผิดเหล่านี้เมื่อไหร่จะได้รับการยุติลงไปทันทีแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าจะรุ่งเรืองในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้ยังไงดังนั้นการตำหนิติติงเราตำหนิติติงตามธรรมเราไม่ได้มีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายเราแสดงทุกอย่างตามหลักเหตุผลความจริงในสังคมมันมีจริงอย่างที่อาจารย์พูดไหมล่ะมันมีจริงทุกอย่างไม่จริงก็พูดมาเสียวไม่จริงตรงไหนไม่จริงพูดมาแต่อาจารย์อาจจะลดโหมดแค่พูดจาอาจจะดูก้าวร้าวอ่ะอันนี้อาจจะลดลงแน่นอนมันต้องปรับอะไรที่ปรับก็ปรับแต่โดยเนื้อหาเนื้ออรรถเนื้อธรรมยังคงต้องคงรักษาไว้จริงว่าจริงไม่จริงว่าไม่จริงถูกว่าถูกผิดว่าผิดต้องยืนตรงตามธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระทำผิดเมื่อพระทำผิดถ้าเราไปใส่บาตรพระจะยังคงทำผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือนคิดว่าทำผิดแบบนี้ก็ยังทำต่อไปได้แต่ถ้าเราเนี่ยยุติการยุติการที่เราเข้าไปใส่บาตรในพระที่ทำไม่ดีเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยลาภสักการะหายไม่มีใครใส่บาตรเราเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปทำดีเพื่อให้ได้ลาภสักการะนั้นกลับมาดังนั้นการตำหนิติติงตามธรรมพระพุทธเจ้าบอกให้ทำพระเจ้าทรงบอกว่าการตำหนิอย่างเดียวไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่ไม่โอเคกับสิ่งนี้ไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนี้สรรเสริญอย่างเดียวแต่ไม่ตำหนิเลยพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งนี้แต่พระองค์ทรงสรรเสริญกับบุคคลที่คู่ควรแก่การสรรเสริญด้วยการตำหนิบ้างสรรเสริญบ้างตามธรรมตามโอกาสเวลานั้นบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรแก่การสรรเสริญ
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุจ้า
เป็น
โอ้ยเหนื่อย
โล่งไหมคะโล่งใจใช่ไหมคะ
ไม่โล่งเหนื่อย
ตอนนี้คือยังพยายามมีความพยายามที่จะติดต่อทนายอนันต์ชัยอยู่
ก็ไม่ได้พยายามติดต่อตอนนี้ไม่ติดต่อแล้วขี้เกียจติดต่อก็ได้เมื่อติดต่อไม่ได้ก็ไม่ติดต่อแล้วแต่ว่า ถ้าใครสามารถประสานให้คุยได้เป็นคนกลางไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าอาจารย์ไปติดต่อไปขอโทษไปอ่อนไป ไม่มีอาจารย์ไม่ได้คิดจะไปขอโทษอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ผิดอะไร คนที่คู่ควรกับการขอโทษอาจารย์จะไปขอโทษเช่นมหาเถรสมาคมอาจารย์ทำกับท่านโดยตรงแต่ทนายอนันต์ชัยกับมหาหมีอาจารย์ไม่ได้ทำผิดอะไรเขาทำไมอาจารย์ต้องขอโทษดังนั้นอาจารย์ไม่ได้มีเหตุปัจจัยในการคิดจะขอโทษเรื่องนี้อยู่แล้วแต่อยากคุยกันถ้าอาจารย์ทำผิดอาจารย์จะขอโทษอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยอืม
เขาก็พยายามจะบอกว่าเหมือนอาจารย์เบียร์พอไปพูดตรงไปตรงมาแบบพูดอ่าวิจารณ์ ศาสนาอะไรเงี้ยก็ทำให้คนรุ่นใหม่นี่แบบไม่กล้าศรัทธาหรือแบบเสื่อมศรัทธาลงเพราะเราจะโทษตัวเอง
ไม่ใช่เลยผิดอย่างมากเลยสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนกลับมานับถือศาสนามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนมาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนเนี่ยกลับมาระลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากขึ้นไม่มีเลยความเสื่อมทุกวันนี้พระหลายรูปที่ไม่มีคนรู้จักกลับกลายเป็นคนแห่เข้าไปทำบุญกันมากขึ้นด้วยซ้ำไปอย่างคนไม่เคยทำบุญเลยเนี่ยอย่างกรณีการทำทองคำถวายสร้างเจดีย์เนี่ยคนไม่เคยทำบุญเลยไม่สนใจในการเข้าวัดวาอารามเลยมันมาเพราะมันมันมันอยากมาเจออาจารย์มันอยากมาทำมาร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่มันทำให้คนในเสื่อมทรามในศาสนาไม่ใช่มันทำให้คนเจริญขึ้นด้วยซ้ำทำให้คนมีคุณธรรมจริยธรรมแต่มีอย่างถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องเขาไม่ไปไงว่าวัดที่ทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะไปทำไมก็ไม่ต้องไปดิก็ไปเฉพาะวัดที่เป็นวัดปฏิบัติวัดที่ถูกต้องถ้าบอกว่าอาจารย์ทำลายวัดที่เป็นแบบนี้ถูกต้องทำลายจริงแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าส่งเสริมวัดที่เป็นวัดป่าวัดเขาตามพระแม่คงจะอ่าโอเคอันนี้จริงเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำลายวัดวาอารามทำลายศาสนาทำลายประเพณีไม่ใช่อาจารย์ทำลายต่อความเห็นผิดต่างหากอะไรเห็นผิดก็ทิ้งไป
อย่างมหาเถระเนี่ยค่ะจะติดต่อเข้าไปวันไหนคะช่วงไหน
ก็กำลังประสานอยู่กำลังประสานอยู่
ภายในสัปดาห์นี้ไหมคะหรือว่า
น่าจะภายในสัปดาห์นี้ จริงๆอาจารย์มีติดต่อไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องนะอาจารย์เนี่ยประสานงานการไว้เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็นัดกันไว้แล้วว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะเข้าไปหนึ่งรูปก็รอดูกันว่าจะเข้าไปหาใครอาจารย์นัดไว้แล้วพรุ่งนี้แต่ไม่บอกว่าที่ไหน เดี๋ยวแห่กันไปอีกนะ
ที่บอกว่าคุยกับพระผู้ใหญ่ที่เคยไปคุยท่านมีแบบว่าตำหนิติเตียนหรือว่าติงบ้างไหมคะเรื่องของการออกมาพูด
ท่านไม่พูดเรื่องวาจาท่านไม่พูดเรื่องโวยวายเพราะท่านไม่เห็นว่ามันเป็นโทษ โทษนั้นจะตกแก่เราเองให้เรารับผิดชอบเองแต่ท่านตำหนิเรื่องว่าอันนี้สอนผิดอันนี้อันนี้อันนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยท่านท่านใช้ธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องเลยท่านบอกว่าอันนี้ดีมากเลยทำต่อไปนะแต่อันเนี้ยแก้ไขนิดหนึ่งอย่างวันนี้ไปพระอาจารย์มหาวัฒนาพระอาจารย์มหาวัฒนาบอกเบียร์ทำแบบนี้อนุโมทนาได้เลยสอนแบบนี้ดีคนรู้จักดีๆมากเลยแต่อาจารย์เนี่ยขอติเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะพยายามแก้ไขเรื่องนี้นะพูดกล่าวทำกล่าวแบบนี้นะหลักคำสอนพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้ท่านก็เมตตาบอกแนะนำแนวทางให้เนี่ยทำแบบเนี้ยช่วยกันรักษาศาสนาของจริงของแท้เลยอืม
ส่วนใหญ่อย่างพระผู้ใหญ่ก็คือจะติดในเรื่องของเนื้อหาสาระถ้ามันไม่ถูกต้อง แต่ว่าเรื่องของวิธีการพูดอย่างเงี้ยมีมีบ้างไหมคะ
ไม่มีอาจารย์ไม่เคยเจอพระรูปใดติอาจารย์เรื่องรูปลักษณ์ลักษณะการแสดงออกท่าทีไม่เคยมีใครติอาจารย์เรื่องนี้ท่านบอกว่ามันสามารถทำได้ถ้าใจเราอ่ะไม่ได้เข้าไปบริโภคร่วมกับสิ่งนั้นถ้าเจตนาเราดีเราแค่อาศัยเหมือนแบบอากัปกิริยาอาการเหมือนนักแสดงอ่ะแต่ใจเขาไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อใครก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นคนเดียวที่รู้คืออาจารย์ว่าอาจารย์โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาตร้ายใครไหม
ที่บอกว่าเหมือนมีความพยายามที่จะ discredit เหมือนมีความพยายามที่ทำลายรู้มั้ยไหมคะว่าเบื้องหลังเขาเป็นใครมาจากไหน
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
เขารู้เจตนาเขาไหมคะว่าเอ๊ะทำทำไมเขาถึงจะต้องพุ่งเป้ามาที่เรา
ไม่รู้เลยอันนี้อาจารย์ไม่รู้จริงๆว่าเบื้องหลังจริงๆมันเหตุมันเกิดขึ้นแบบเนี้ยคือจริงๆอาจารย์ไม่ค่อยรู้อย่างเรื่องทนายอนันต์ชัยกับมหาหมีแถลงข่าวอาจารย์ก็ไม่รู้ รู้ตอนเดินเนี่ยมาถึงที่ช่องก็นั่งฟังในรายการนี่แหละเพราะว่าจะไม่มีเวลาจริงๆมันไม่มันไม่เหลือเวลาเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยมันเดินทางไปบรรยายที่นั่นเสร็จปุ๊บก็รีบออกแล้วไปบรรยายที่อื่นต่อไปอย่างเงี้ยแล้วแต่ละที่ก็บางทีก็มีนักข่าวไปไปดักรอแล้วอย่างเงี้ยก็รีบเร่งอย่างเงี้ยอืม
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุจ้า